ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตตาภรณ์แก่หน่วยงานต่างๆทั้งหมด 45 หน่วยงาน นายชานนท์ วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตตาภรณ์ให้แก่หน่วยงานต่างๆจำนวน 45 หน่วยงานเพื่อนำแบบลายผ้าพระราชทานเป็นต้นแบบและพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาและงานหัตถศิลป์พื้นถิ่นพร้อมเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมตลอดจนน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในการส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญาผ้าไทยให้ทันสมัยสากล กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการตามแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกไปยังทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงยังผลให้ช่างทอผ้าช่างหัตถกรรมผู้ผลิตผู้ประกอบการมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทยปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมนำแนวพระราชดำริในการเพิ่มคุณค่าและมูลค่าผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้สามารถก้าวสู่ระดับสากลเพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืนอันเป็นพลังที่จะสืบสานความเป็นไทยและสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตตาภรณ์ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ทรงมีพระราชทานแบบลายผ้า ผ้าลายสิริ ราชภัตตาภรณ์ประเภทผ้ามัดหมี่และประเภทผ้ายกจกขิดแพรวาที่ทรงออกแบบขึ้นเนื่องในโอกาสที่ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์ประจำปีการศึกษา 2568 จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายที่ปรากฏในศิลปกรรมไทยและผืนผ้าโบราณที่เป็นบทบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมและธรรมชาติของประเทศไทยที่ทรงนำมาออกแบบต่อยอดให้โครงสร้างลวดลายมีความร่วมสมัยเป็นสากลและสื่อถึงเอกลักษณ์อันงดงามของชาติไทย จังหวัดฉะเชิงเทราได้ดำเนินการขับเคลื่อน และขยายผลโครงการตามแนวพระราชดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุกไปยังทุกหมู่บ้าน ชุมชนทั่วจังหวัด เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ที่มั่นคง ยังผลให้ช่างทอผ้า ช่างหัตถกรรม ผู้ผลิตผู้ประกอบการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น